วันนี้จะพามาดูคอนโดสุด rare ทำเลสุดเทพ ใกล้ BTS แค่ 600 เมตรคอนโด
คอน
The Room Sukhumvit 64 ค่ะ ใกล้ทั้ง BTS ใกล้ทางด่วนโรงเรียนนานาชาติและห้างสรรพสินค้ากลางเมืองเลยค่ะ และนี่คือห้องของเรานะคะ 1 bed 42 ตารางเมตร เปิดเข้ามาก็จะเจอกับโต๊ะทานข้าวที่จัดเอาไว้แล้วอย่างสวยงามข้างก็จะเป็นชั้นวางของที่เรา
ด้าน
built-in เอาไว้เรียบร้อยแล้วโซนห้องนั่งเล่นสุดอบอุ่นนะคะ
และ
เราใช้โซฟาตัวใหญ่ รูปทรงตัว L จะนั่งจะนอนก็เต็มที่เลยค่ะ กระจกบานใหญ่จัดเต็มนะคะ ห้องไม่ทึบดูดีๆ จะเห็นว่าเราเข้ามุมกระจกให้ด้วยนะคะ ห้องเลยดูกว้างมากโปร่งมากเลยค่ะ ห้องนอนเฟอร์นิเจอร์ครบทุกอย่างนะคะ ตู้เสื้อผ้า built-in เตียงขนาดใหญ่ และกั้นประตูกระจกให้เป็นสัดส่วนแล้วค่ะ เรามีกระจกติดตั้งเอาไว้ให้ตรงนี้นะคะ ที่สำคัญอยากให้ดูโคมไฟหัวเตียงค่ะ เป็นโคมไฟทรงเก๋มากๆเลยทำให้ห้องดูสวยขึ้นเยอะเลยนะคะ ห้องน้ำก็ตกแต่งใหม่อย่างสวยงามกั้นโซนเปียกโซนแห้งให้ค่ะ ห้องครัวดีงามมากเพราะว่ามีประตูกระจกกั้นนะคะ ไม่ต้องกังวลกลิ่นอาหาร และยังมีพื้นที่ระเบียงอีกเยอะเลยค่ะ ได้เยอะขนาดนี้ผ่อนแค่เดือนละ12,000 Line @easybuycondo